โรงเรียนผไทอุดมศึกษา หลักสูตรความสามารถพิเศษนะคะ วิชาเพิ่มพูนประสบการณ์ Enrichment ภาษาไทยค่ะ เปิดโลกวรรณคดีสอง ตำนานพื้นบ้าน เรื่อง Phaya Kong Phaya Phan ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ ครูขวัญเรือนบุญบางขัน หรือครูขวัญนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูขวัญเช่นเดิมนะคะ ในหลักสูตรความสามารถพิเศษค่ะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ แล้ววันนี้ครูขวัญจะพาเด็กๆมาเปิดโลกวรรณคดีสองค่ะตำนานพื้นบ้านกันนะคะ เอ๊ะ ตำนานพื้นบ้านจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเด็กๆไปดูความหมายของตำนานพื้นบ้านกันก่อนนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ตำนานพื้นบ้าน ตำนานพื้นบ้านเป็นเรื่องราวดั้งเดิมที่อธิบายถึงประวัติศาสตร์หรือปรากฏการณ์ทางศาสนาต่อผู้ชม ถือเป็นเอกสารทางประวัติศาสตร์ชั้นต้น ช่วยอธิบายเรื่องราวของอดีตให้คลี่คลาย และนำไปสู่ความรู้ความเข้าใจ ในเรื่องของวัฒนธรรม วิถีชีวิต ความเป็นอยู่ ตลอดจนประวัติความเป็นมาของสังคมและท้องถิ่นได้เป็นอย่างดีนะคะ ค่ะ ได้ทราบความหมายของตำนานพื้นบ้านกันไปแล้วนะคะ ต่อไปครูขวัญจะพาเด็กๆมาฝึกสมองประลองปัญญากันนะคะ ในช่วงฝึกสมองประลองปัญญาค่ะ ช่วงฝึกสมองประลองปัญญากันนะคะ ครูขวัญมีภาพปริศนามาให้เด็กๆได้ถ่ายกันนะคะ ภาพซ่อนอยู่หลังหมายเลขนะคะ และจะเปิดทีละหมายเลข และให้เด็กๆช่วยกันทายนะคะว่าภาพที่อยู่หลังหมายเลขนั้นเป็นภาพอะไร เป็นนิทานเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ฝึกสมองประลองปัญญากันนะคะ มาดูกันที่ภาพแรกกันเลยนะคะ มีแปดหมายเลขนะคะ หนึ่งถึงแปด ค่ะ ครูขวัญจะสุ่มเปิดทีละหมายเลขนะคะ หมายเลขหนึ่งค่ะ ค่ะ ที่เห็นคืออะไรคะ เห็นเป็นท้องฟ้ามาแล้วนะคะเด็กๆ สังเกตดูดีๆนะคะ คืออะไรคะ แต่เอ๊ะยังนึกไม่ออกใช่ไหมคะ ครูขวัญขอเปิดอีกหมายเลขหนึ่งนะคะ หมายเลขสามค่ะ เริ่มชัดขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ ว่าภาพนี้คือภาพนิทานอะไรนะคะ ครูขวัญขอใบ้ให้ต่อนะคะ ภาพนี้อยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะคะ ครูขวัญขอเปิดอีกหมายเลขหนึ่งนะคะ ค่ะ หมายเลขหกนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ชัดเจนมากขึ้นแล้วนะคะ ครูขวัญคิดว่าเด็กๆตอบกันได้แล้ว ไปดูกันต่อเลยนะคะ ว่าภาพนี้คือนิทานตำนานเรื่อง Phaya Kong Phaya Phan นั่นเองค่ะ มาดูเฉลยนะคะ เฉลยเรื่อง Phaya Kong Phaya Phan นั่นเองค่ะเด็กๆ ภาพต่อมานะคะ ฝึกสมองประลองปัญญากันต่อเลยค่ะ มีแปดหมายเลขเช่นเดิมนะคะ ครูขวัญขอสุ่มเปิดหมายเลขเลยนะคะ หมายเลขสองค่ะ เอ๊ะ มีอะไรคะ เปิดมาแล้วเด็กๆสังเกตด้วยนะคะ ครูขวัญขอไปต่ออีกหมายเลขหนึ่งค่ะ หมายเลขสี่ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ชัดเจนขึ้นมาหรือยัง เราไปเปิดหมายเลขกันต่อค่ะ หมายเลขหกค่ะ เห็นชัดเจนมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ ครูขวัญใบ้ให้นะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับธรรมชาตินะคะ เด็กๆดูกันต่อเลยนะคะ นิทานเรื่องนี้คือ เรื่องตำนานฟ้าแลบฟ้าร้องนั่นเองค่ะ เกี่ยวกับนางเมขลากับรามสูรนะคะ เด็กๆไปหาอ่านกันได้นะคะ ครูขวัญเฉลยให้อีกครั้งหนึ่งค่ะ เรื่องฟ้าแลบฟ้าร้องนะคะเด็กๆ ภาพต่อมานะคะ ภาพที่สามค่ะ ฝึกสมองประลองปัญญากันนะคะ เรามาดูช่องตารางยังเป็นเช่นเดิมนะคะ มี หนึ่งถึงแปด หมายเลขค่ะ ครูขวัญจะเปิดหมายเลขเลยนะคะ เด็กๆ เด็กๆ อยากให้คุณครูขวัญเปิดหมายเลขอะไรคะ หมายเลขสามค่ะ โอ้โห เปิดมาแล้วเห็นท้องฟ้าใช่ไหมคะ ขอเปิดอีกหมายเลขหนึ่งนะคะ หมายเลขสี่ค่ะ เป็นอย่างไรคะ ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ครูขวัญขอเปิดอีกหมายเลขนะคะ หมายเลขหกค่ะ พื้นดินแตกระแหงนะคะ ขอดูอีกหมายเลขหนึ่งนะคะ หมายเลขเจ็ดค่ะ ค่ะเด็กๆ เด็กๆพอจะทายกันได้ไหมเอ่ย ว่าคือนิทานอะไรคะ ไปดูกันเลยค่ะ ว่าภาพนี้คือ นิทานตำนานเรื่องทุ่งกุลาร้องไห้นั่นเองค่ะ เด็กๆหาอ่านกันได้นะคะ เรื่องนี้สนุกนะคะ มีความเป็นมา คุณครูขอเฉลยอีกครั้งหนึ่งค่ะ เรื่อง ทุ่งกุลาร้องไห้นะคะ ภาพต่อมานะคะ ภาพที่สี่ค่ะ ฝึกสมองประลองปัญญากันนะคะ มีแปดหมายเลขเช่นเดิมค่ะ ครูขวัญเปิดหมายเลขสองเลยนะคะ เปิดมาแล้วค่ะ เด็กๆเห็นอะไรบ้างเอ่ย เห็นปากอะไรคะ สัตว์ชนิดหนึ่งนะคะ ไปดูกันอีกหมายเลขหนึ่งนะคะ หมายเลขสามค่ะ เห็นแล้วเพิ่มเติมมาแล้วนะคะ เด็กๆว่าเป็นเรื่องอะไรคะ คุณครูขวัญใบ้ให้นะคะ นิทานนะคะ ตำนานอยู่ในจังหวัดพิจิตรนะคะ ครูขวัญขอเปิดอีกหมายเลขหนึ่งนะคะ หมายเลขเจ็ดค่ะ เป็นอย่างไรคะ เห็นภาพชัดเจนขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ ภาพนี้ก็คือ นิทานตำนานเรื่อง ชาละวันหรือไกรทองนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆหาอ่านกันได้นะคะ เฉลยอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรื่องชาละวันค่ะ ฝึกสมองประลองปัญญา เด็กๆก็ได้ทราบถึงนิทานตำนานกันไปแล้วนะคะ ยังมีเรื่องอีกมากมายนะคะ ต่อหลายเรื่อง แต่คุณครูขวัญขอยกตัวอย่างมาเป็นบางส่วนเท่านั้นนะคะ เด็กๆไปหาอ่านนิทานตำนานกันได้นะคะ สนุกและได้ความรู้ทุกๆเรื่องนะคะ ดังตัวอย่างที่คุณครูขวัญได้บอกไปแล้วนะคะ คือเรื่อง Phaya Kong Phaya Phan เรื่องฟ้าแลบฟ้าร้อง เรื่องทุ่งกุลาร้องไห้ และเรื่องชาละวันนะคะ ค่ะ วันนี้ครูขวัญมีตำนานพื้นบ้านจะมาเล่าให้เด็กๆฟังกันนะคะ เป็นนิทานให้ข้อคิดอะไร เดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ ตำนานพื้นบ้าน หนึ่ง เป็นการอธิบายเกี่ยวกับสถานที่ ความสัมพันธ์กับการสร้างพระประถมเจดีย์ในจังหวัดนครปฐม สอง ให้ข้อคิดในเรื่องการยอมรับความเป็นจริงว่าตนเองทำผิดชอบชั่วดีอย่างไรตามจริง จะได้รู้ตัวเองและพึงสำรวมระวังเพื่อจะได้มุ่งปรับปรุงพัฒนาแก้ไขตนเองให้ดีขึ้น เปิดโลกวรรณคดีสอง ตำนานพื้นบ้าน เรื่อง Phaya Kong Phaya Phan เด็กๆพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ เราไปฟังเรื่องกันเลยค่ะ เรื่อง Phaya Kong Phaya Phan Phaya Kong ครองเมืองศรีวิชัย เมืองนครชัยศรี มีพระโอรสเกิดจากพระมเหสีประทุมเทวี คือ Phaya Phan เหตุที่ได้ชื่อเช่นนี้เมื่อแรกเกิด พระพี่เลี้ยงนำพานทองมารองรับ หน้าผากกระทบขอบพานเป็นแผลติดตัว โหรทำนายว่าพระโอรสเป็นผู้มีบุญญาธิการมาก แต่จะทำการปิตุฆาตคือผู้ที่จะฆ่าพ่อได้ Phaya Kong จึงรับสั่งให้นำพระโอรสไปทิ้ง ยายหอมมาพบเข้าก็เก็บไปเลี้ยงไว้ ได้เลี้ยงพระโอรสจนเติบโตจึงนำไปฝากกับพระยาราชบุรี พระยาราชบุรีรับพระโอรสเป็นบุตรบุญธรรม ซึ่งในตอนนั้นเป็นเมืองขึ้นของเมืองศรีวิชัย เมืองนครชัยศรี เมืองราชบุรี แข็งเมือง ไม่ยอมส่งบรรณาการ Phaya Kong จึงยกทัพจากเมืองศรีวิชัยมาปราบ พญาราชบุรีจึงให้ Phaya Phan บุตรบุญธรรมเป็นแม่ทัพออกรับศึก ได้ชนช้างกับพญากงพระบิดา พญากงเสียทีถูก Phaya Phan ฟันด้วยของง้าวคอขาดกับช้างพระที่นั่ง เทพยดาเนรมิตเป็นแมวแม่ลูกอ่อนนอนขวางห้องพระมเหสีไว้ เมื่อ Phaya Phan เดินขึ้นบันได ได้ข้ามแมวแม่ลูกไป ทันใดก็ได้ยินเสียงลูกแมวพูดกับแม่แมว เราเป็นสัตว์เดรัจฉาน ท่านจึงข้ามเราไป แม่แมวจึงเสริมขึ้นว่า นับประสาอะไรกับเราซึ่งเป็นสัตว์เดรัจฉาน แม้นมารดาของท่านยังจะเอาเป็นเมีย เมื่อแม่ลูกรู้จักกันและทราบว่า Phaya Kong เป็นพระบิดาก็เสียใจ โกรธยายหอมที่ไม่บอกให้ทราบ จึงจับยายหอมฆ่าเสีย ยายหอมก่อนจะตายก็ร่ำลาและรำพึงรำพันด้วยความเสียใจ Phaya Phan ต้องการจะล้างบาปของตัวเอง จึงปรึกษาพระภิกษุว่าจะทำอย่างไร จึงจะทำให้กรรมชั่วของตนเองเบาบางลงก็ได้รับคำแนะนำให้สร้างพระเจดีย์สูงเท่านกเขาเหิน จึงได้สร้างพระประถมเจดีย์เพื่อไถ่บาปที่ฆ่าพระบิดา และสร้างพระประโทนเจดีย์เพื่อระลึกถึงพระคุณของยายหอม เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ได้ฟังเรื่อง Phaya Kong Phaya Phan จบกันไปแล้วนะคะ เป็นตำนานเกี่ยวกับองค์พระประถมเจดีย์ พระเจดีย์พระประโทน ตำบลดอนยายหอม เขตอำเภอเมือง จังหวัดนครปฐมนะคะ ช่วงคำศัพท์น่ารู้ พระโอรสหมายถึงลูกชายบุตรชาย พระมเหสีหมายถึงเจ้านายเป็นภรรยาของพระมหากษัตริย์ โหรหมายถึงผู้พยากรณ์โดยอาศัยการโคจรของดวงดาว บุญญาธิการหมายถึงบุญที่ได้กระทำไว้มากยิ่ง ปิตุฆาตหมายถึงการฆ่าบิดา บุตรบุญธรรมหมายถึงบุตรของผู้อื่นที่บุคคลได้จดทะเบียนรับเป็นบุตรของตน ของง้าวหมายถึงอาวุธด้ามยาวมีง้าวอยู่ตรงปลาย เดรัจฉานหมายถึงสัตว์เว้นจากมนุษย์วงเล็บใช้เป็นคำด่าใช้ว่าดิรัจฉาน ค่ะ เด็กๆได้รู้คำศัพท์และความหมายของคำศัพท์กันไปแล้วนะคะ และเรื่องย่อที่คุณครูขวัญเล่าไปนะคะ ในตำนานเรื่อง Phaya Kong Phaya Phan ก็ผูกพันกับสถานที่นะคะ พระประถมเจดีย์ ถึงแม้ว่า Phaya Kong Phaya Phan และยายหอมจะไม่ได้เป็นบุคคลจริงในประวัติศาสตร์นะคะ แต่ด้วยความลึกในความเชื่อที่คนเล่าขานกันมาหลายร้อยปีแล้วนะคะ ส่วนมากก็จะเชื่อว่าบุคคลในเรื่องนี้มีตัวตนจริงนะคะ เด็กๆมาฟังมาดูคติธรรมกันต่อเลยนะคะ ในเรื่อง Phaya Kong Phaya Phan ค่ะ คติธรรม เรื่อง Phaya Kong Phaya Phan คติธรรมสำคัญที่ได้จากเรื่องนี้คือ ความกตัญญู รู้คุณบิดามารดา และผู้มีอุปการะคุณต่างๆ ชี้ให้เห็นบาปบุญคุณโทษโดยเฉพาะในส่วนที่กระทำการฆ่าผู้มีพระคุณ ช่วงต่อมานะคะ ช่วงฝึกคิดฝึกตอบคำถามนะคะ เด็กๆมาตอบคำถามในเรื่อง Phaya Kong Phaya Phan กันนะคะ ไปดูข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ เรื่อง Phaya Kong Phaya Phan ปัจจุบันอยู่ที่จังหวัดใด เด็กๆตอบกันได้ไหมคะ คุณครูขวัญจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ ตอบว่า จังหวัดนครปฐมนั่นเองค่ะ ไปดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ ข้อที่สองค่ะ จังหวัดนครปฐมอยู่ภาคใดของประเทศไทย เด็กๆตอบกันได้ไหมคะ คุณครูขวัญจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เด็กๆตอบว่า อยู่ทางภาคใดของประเทศไทยคะ อยู่ทางภาคกลางด้านตะวันตกของประเทศไทยนะคะ ฝึกคิดฝึกตอบคำถามกันต่อนะคะ ไปดูข้อที่สามกันเลยค่ะ ทำไมจึงได้ชื่อว่า Phaya Phan เด็กๆตอบกันได้ไหมคะ คุณครูขวัญจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เด็กๆจะตอบว่าอย่างไรคะ ตอบว่า เพราะเมื่อแรกเกิดพระพี่เลี้ยงได้นำพานทองมารองรับนะคะ ไปดูข้อที่สี่กันค่ะ ใครเป็นผู้นำ Phaya Phan มาเลี้ยงดู เด็กๆตอบกันได้ไหมคะ คุณครูขวัญจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เด็กๆตอบว่าใครคะ ตอบว่า ยายหอมได้นำ Phaya Phan มาเลี้ยงดูถูกต้องค่ะ เก่งมากเลยนะคะ ฝึกคิดฝึกตอบคำถามข้อสุดท้ายกันแล้วนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ คติธรรมสำคัญที่ได้จากเรื่อง Phaya Kong Phaya Phan คืออะไรคะ เด็กๆตอบกันได้ไหมเอ่ย คุณครูขวัญจับเวลานะคะ หมดเวลาค่ะ ตอบว่า คติธรรมสำคัญคือความกตัญญูรู้คุณบิดามารดา และผู้อุปการะคุณนะคะ ค่ะ ช่วงฝึกคิดฝึกตอบคำถามจบกันไปแล้วนะคะ เด็กๆตอบกันถูกไหมคะ ถ้าตอบกันถูกเก่งมากเลยค่ะ และเด็กๆควรมีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณด้วยนะคะ เช่น คุณพ่อคุณแม่ หรือคุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยายนะคะ และผู้เลี้ยงดูเราด้วยนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ เด็กๆ ได้เรียนรู้เรื่องเปิดโลกวรรณคดีสองกันไปแล้วนะคะ ตำนาน พื้นบ้าน เรื่อง Phaya Kong Phaya Phan ถ้าเด็กๆไม่เข้าใจสามารถกลับไปดูคลิปวิดีโอใหม่กันได้นะคะ หรือโหลดใบความรู้ และเด็กๆอย่าลืมทำใบกิจกรรมส่งคุณครูด้วยนะคะ วันนี้ครูขวัญไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย